กับสวัสดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC บ่ฟังไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศดีๆต้อนรับกับสู่สองสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮามาไกลถิ่นก็บ่ได้ใกล้ถิ่นหรอกพี่น้องก็เลยบ้านเลยเมืองมาเนี่ยเฮามากับน้องมีพี่น้องเอ้ยพากันมา เทียงหลังหนึ่ง <coughs> มาเทียงหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่บูฮูเพิ่นเพิ่นอยากให้มาเพิ่นบอกว่า อยากให้มาถ่ายแหละเพิ่นจะขอความช่วยเหลือ แต่บ่บ่ฮู้เพิ่นสิอยากให้ช่วยเหลือเรื่องหยังเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่า สุดความสามารถของเฮานี่แหละเด้พี่น้องเอ้ยเฮาก็อยากช่วยแต่ว่าแล้วแต่บุญวาสนาพี่น้องเอ้ยเฮาก็อยากช่วยพระเจ้า แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าสิช่วยได้หรือบ่เนาะโอ้สภาพเทียงเราหั่นนะพี่น้องเอ้ยเอาผ้าตังผ้าม่านผ้าตังผ้าม่านขังเอาไผสายอย่างมานะไผอย่างมานะเออฮะ
ไปหน้ามัน
อืม
หรือถาเข้ามาก่อนบ่
บ่ก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ
พี่น้องเฮามาหอดเทียงเพิ่นเลยเพิ่นไปกะเพิ่นก็ไปหาพี่มานั่งพี่จ้ะ
พี่มานั่งพี่มา
เพิ่นก็ไปหาเฮาหลายมื้อแล้วแหละ
เออ
เฮาก็บ่ได้มา
นั่งไปกินขึ้นน้ำทั้งน่ะ
ไม่ไม่บอก
ครอบครัวพี่น้อง
เพิ่งในมุ่งเมาอยู่
ปิดไว้เนี่ยนะ
กินโป้ไว้
ก็เลยเฮาได้เครื่องได้ของเพิ่นฝากมาละพี่มานั่ง
เด้อ บัดสิเว้าแล้วบอกเด้อ
เพิ่นว่าบ่เป็นก็อย่างสบายดีมัมสบายดีไหมลูก
สบายดีมะฮัม
เออสบายดี
นี่แหละถูกข์ยากเนาะฮัมเนาะ
เฮียนซานบ้านซองพี่น้อง
อยู่เทียงนาบ่มีเฮือนอยู่อยากได้เฮือนอยู่นำมะฮัมหน้ากุกบุกเตี้ยนี่แล้ว
ได้ลูกจักคนก็
มีลูกหกคน
ลูกหกคน
ป้า
เนี่ย
หกคนน่ะชายสี่
ทุกข์ยากรถหาไถนาก็บ่มีนะมะฮัมเฮือน
คนหนึ่งเลย
อืม
อยู่ก็บ่มี
ผู้กก็อยู่วัด
แน่แหละอยู่น้ำไผ่สาอยู่
ใช่
อยู่
ผู้อยู่วัดนั่นอยู่วัดผู้หนึ่งนะผู้กกนะ
ผู้หนึ่งนะบวชอยู่วัด
โอ้ลูกชายคนใหญ่น่ะบวช
บวชอยู่วัด
โดย
เออในสี่คนนะยังอยู่
สี่คนอยู่นะแม่ก็พอ
สี่คนนะอันไปหน้าแม่เท้า
อื ม อืม อีกสี่คนนะอยู่ ผู้ผู้ชายผู้หญิง
หญิงสอง
โดย
หญิง
ผู้หญิง
ชายสี่
สอง
สองผู้ชายสี่
ชายสี่พี่น้อง ผู้ชายผู้ผู้กกน่ะไปบวชน้ำยาพอ
ไปบวชน้ำยพอ
แบ่งเบาภาระพ่อแม่พี่น้องผากน้ำเพิ่น
ผากน้ำเพิ่น เออหลายคนบกุ้มแล้วเนาะหาม
เขาวน้ำซ้ำปลาก็อืด <laughs> บ่กุ้มลูกแล้วเดี๋ยวนี้
บ่กุมลูกกุมเต่าพี่น้อง
โดย เบิ่งหนังจุบดีลูก
นี่นะพี่น้อง
ให้กันเด้
อายเลยลูก
เบิ่นอายเลยพี่น้อง
อย่างนั้นแหละ
อาย
อยากได้เฮือน
แม่ลูกหกพี่น้อง
โดย
อ่าอยู่คน
พาเทียงกับบ่มี เอาแค่ตังขังเอา
โอ
ลมฝนตก้มาแห้งเลย
ลมมากับบ่มีหมองอยู่หมุน
เมื่อน่ะจน
อ
เศร้านั่นแล้ว
ฮุบพาลูกลงตารางพู้นแหละ
ืม อืม
มันล่มได้บ่มีบนอยู่มือน่ะก็ได้
มืออัน
มือคนล่มแห้งๆนะ
ลมแห้งๆนะ ไปอยู่ในสายตลาดไหม
ลงไปอยู่ตารางยืน
ลงอยู่ตาราง
โอ
อุ้มลูก
นะฮะ
้
พอได้ได้ช่อง
ยืนอุ้มลูก
อืม
แม่นได้แต่ผู้นี้ผู้น้อยนี่
อืม ได้
ซุมใหญ่แน่นั่นยืนอยู่
อ่า
อืม
เดี๋ยวโอ้ยว่าจะเป็นถูกเนี่ยะทั้งเฮาอ่ะ
เนาะมาทำ ถูกลีลอหน้ากับโบหลายพ่อแม่ปั่นให้ก็เฮ็ด
อืม
ก็บ่ได้ทันได้ปั้นกันอืมมีแต่เพิ่นแบ่งให้เฮ็ดเท่านั้นนะ
พอได้กินบ่ อืม อืม
อืม
อยากได้เฮือนเนาะมาทำเนาะพอได้เฮือนอยู่สู่ลูกอยู่อยู่แล้ว
เมื่ออยู่กับเมื่ออยู่ชนเฮือนก็เจ้าบ่แม่นเฮือนเจ้าของ
แล้วอยู่เฮือนไผซะ
เฮือนเอื้อยเฮือนน้องหั่นแหละ
เฮือนเอื้อยเฮือนนอก
เขาไปกรุงเทพ
อาศัยเขาเจ้าอยู่
แล้วใช้ก็เจ้าอยู่เฮ้ยเฮ้ย
โดย
คัน
ว่าอะไร
คัน คันเข้ามาแล้วก็แม่นบ่ได้อยู่ก็
เป็นบ่ได้อยู่
โดย
เห็นบ่ปีนั้นเฮาก็อยู่หน้าปีนั้นก็ได้
อืม อืม เขาเจ้าอยู่บ่นั่นน่ะ
เออเขาจะอยู่เบิดปี
โดย
อื
นี้เพิ่นไปกรุงเทพ
ม
ที่นี่ก็ไปกรุงเทพ
มีผู้อยู่
ดู
เบิ่งลูกเบิ่งอย่าไปหาหนาเท่านั้นเพิ่น
ปีนี้เพิ่นไปกรุงเทพเพิ่นก็เลยอาศัยอยู่เฮือนเพิ่
อาศัยอยู่เฮือนเพิ่
น
อาศัยอยู่เฮือนเพิ่
น เพิ่น
อืม
นเฮือนเอื้อยเฮือน
มาเลยพอได้อยู่
แล้วก็
นอกเพิ่นมาแล้วก็บ่ได้อยู่
ชั่วคราวนะ
อืม
พอได้อยู่ชั่วคราว
อยู่เพื่ออัน
ก็มาอยู่เที่ยงหน้าแนวนี้แหละนี่
อืมอืมอืมแล้วเอาคือได้เมื่ออยู่บ้านจ้ะ อันอาศัยลูกอันผู้อยู่บวชนะ
เมื่อ อาศัยลูกผู้บวชผู้ลูกผู้บวชกัน
โดยเมื่อลงจังหันจังเพน
อ่าเมื่อเพศกับหันให้เพิ่น
เออ
เพิ่นเว้า
เออ แบบว่าอันลูกบวชแล้ว
ฝากเพิ่นอยู่
ฝากเพิ่นอยู่แล้วอัน
ลูกก็ได้ฝากเพิ่นอยู่ลูกหลายคนหาคนหกคน
อืมหกคนพี่น้องแม่ลูกดกหกคน
แม่ลูกดกก็จะเอิ้นพอลูกดก
อืมหากว่ามีหมองอยู่มีแต่ใน
อืม
บ่มี
เทียงนี่แหละ
เออ
มีแต่ในเตียง
แต่เก่าก็เห็นอยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่
บ่ได้ไปใส่
โดย
อืม
หรอ
ยามแลงก็นอนอยู่นี่แหละ
เออ
อืม
เถื่อน้ำนี่สางนี่นี่แหละนี่
และสร้างน้ำกินน้ำกอกก็บ่มี
น้ำสางใส่ก็จนบ่มีหยังวะเออ
เอากอกก็บ่มีบ่
ดอก
ขุดพากันขุดช่องผู้เมียน่ะนั่นเถื่อได้เถื่อละหาทั้งชีปีนั้นน่ะได้ผู้นี้ได้ผู้น้อย
บ่ไปบ่ไป
อืม
บ่แม่นมาสักเพราะ
เป็นละตาย
อืม
ทั้งกินทั้งใช้หั่นแหละ
อืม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 
ของบ่มีกอกกอกก็ผุก
สิรับตาอย่างนั้น
ไป ขอ
อาศัยเขา
อาศัยกับเจ้าไปขอนำพระเจ้า
ไปขอน้ำเขามาใส่
ปาด
ยามแลง
ตั้งเถื่อก็พู
ไกลแท้ๆได้พี่น้อง
น้ำสางบกก็ได้
ไปหาบอยู่เที่ยงหน้าหลังนั้นพู
คือตาพี่ตาน้องเห็นนี่แล้ว
ปาดพี่น้องไกลอีหลีเนาะหาบนี่
ไกลเห็นไหม
โดย
ถึงได้ลูกน้อยเนี่ยก็ยากถึงเถื่อก็ไปหาบมาเลย มาผัดใส่ก็บ่พอใส่อีนะพวกนี้บ่มีน้ำเนาะอยู่ยามแล้งก็ได้
อืม อืม อืม
ถูกแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้อง
นี่ มองอยู่ก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยมองอยู่กับ
เออ บ่อุดมสมบูรณ์คือบ้านคือเมืองหมู่เออ
แผนพ้ากับบ่มี
เป็นผ้ากับบ่มีอยากได้ผ้านี่แล้ว
แต่ยามฝนตกกับเออ
อืม
อยากได้เฮื รือน
อยากได้เฮือนอยู่นะฮะบ่มีบ่อนชน อยู่แต่เที่ยงนาเที่ยงนากับซำเฮือนแหละอยู่นี่ก็ได้
อืม ก็แม่นเลย
เออ
ถ้ามาปั่นข่าวก็สิซ้ำเฮือน
เออ
อันว่าปั่นข่าวตะกี้นะพี่น้องกระสอบก็ห้องมีกระสอบก็พุยพุย
ขาดเบิดเออ
เฮ็ดได้บ่มีเงินซื้อ
เออ
เพิ่นเล่าพี่สังอะนะบ่
เออ คนหน่อยจ้ะ
อีหยังว่าคือไปลิอยู่หั่นน่ะ
มาพี่ลูกมา
บ่
อย่าอายเพิ่นนะ
มาแล้วลูก
เอื้อยเพิ่นก็ยังบ่มาอยู่
เออ
อืม
ยังบ่มาเพิ่นนึกได้เพิ่นสิมาจักเทื่อว่ะ
มีลูกหก
อืม
เออ
คนบ่คุ้มลูกคุ้มเต้าแหละผู้ขาก็ได้อะไรแหละ
อืม
เพิ่นพัวไปอันรับจ้างทำงานก็พอจะได้ซื้อข้าวกิน
พอได้แต่ซื้อเขาวกิน
ข้าวบ่กุ้มกิน
เออข้าวก็บ่กุ้มบ่
โดย
ข้าวบ่กุ้ม
แน่ละผู้เหนียว
มีควายเขา
กินพี่น้อง
เหนียวใส่ผู้ขาแล้ว
ก็บ่มีน้ำหมู่
เอางัวควายก็บ่มีบ่
บ่บ่มี
โดย
รถไถเด้ซะ
พ่อโต รถไถก็บ่มีเฮ้ย
ใครก็บ่มี
โอ้ย
ทุกข์แห้งลีนะฮะ
อิหยังก็บ่มีหยังวะ ลางเทื่อแล้วก็เทาะอะไร
รถไถ
เอา
ลูก
รถไถก็
รถหมู่เฮ็
พวก
ยืมรถไถเขาบ่เห็นหน้าน่ะ
ดนา
ยืมรถไถเขารถไถเขาไปกรุงเทพพู้น
ยืมรถเขาเฮ็ดนา
เออ
เพิ่นบ่อยู่เจ้าของเพิ่นน่ะ
อืม
อืมเว้าด้วยความสัตย์ซื่อ
อีหยังก็คือบ่มีนะพี่น้อง
เออ
สู่พี่น้องพัง
สิพี่น้องฟังแล้วนะฮะ
อืม เว้าแล้วแนว
คือตาเห็นนี่แหละ
หนึ่ง อืม
ขาดขาดเคินๆ
ผู้ขาก็เว้าก็บ่เป็นบ่ได้
อืมก็เว้าตามความจริงนั่นแหละเฮาก็
โดย เว้าตามความจริงให้พี่ให้น้อีงฟัง
คันว่าบ่มีก็บ่ม ก็ซ้ำตาเห็นนี่แหละพี่น้องนี่นะนี่
โดย
ก็คือเห็นนี่แหละนี่
ไปฮุบไปหอบหั้นแหละเออ
ไปฮุบไปหอบนี่นะ
หุบหอมหุบหอม
ปาดหวดมวยหะนะ
โดย
อันนี้อันหนึ่งเขาวกินนะ
โดย ให้ก็จะหมาย
มันเบิ่งเดือนละ ฟ้าขาดเบิดเลยพี่น้อง
บ่มีหยัง
ไปเบิ่งด้วยนะ
ทิบเข่ากันซ้ำเลี้ยวเห็น
เสื้อผ้าผ้าแพรก็มีแต่เพิ่นมาซอยเรือเพิ่นให้
อืมโอ้ย อ
พี่น้อง
ืม
เสื้อผ้าในแพร่ก็ได้พี่น้องมาให้
เพิ่นให้น่ะแพ้กันเออ
โพดโพ เบิ่งหาปิ่นมาดู
นุ่งไปลูก
เออ
โอ้ย มันยังอยู่ในในนะ
ข้าวเกลือ
โอ้ย
มีสั่งเจ้า
หวดเขาก็พี่น้องโหดหากบ่ได้ออกมานอนจักมื้อแหละขาดไปเผาลูกเพิ่นการลูก
ได้สองคืนสามคืนเลยเด้
เออ ปกติน่ะมานอนอยู่นี้
มานอนอยู่นี่
โดย
อืมคือว่านะเจ้าของเขาเจ้ามากกะมานอน
โดย
อืม ลูกโคกพี่น้องเอ้ยอีหยังก็บ่มี
ไปก็ ไปก็ไปหอบไปหอบหั้นแหละไปก็เมื่อบ้านก็เมื่อลงจังหันให้ลูกผู้อยู่วัด
อืมแบบไปเฮ็ด
ผากเพิ่นไว้ผากเมียตาเพิ่นไว้นำบ่หลายเลี้ยงลูกบ่กุ้ม
อืม อืมบ่มี
ลูกหลายบ่มีถูกข์ยาก
เพิ่นเลี้ยงอันเพิ่นฝากเนี่ยพ่ออยู่วัดไว้
อืม กบนะ
แล้วก็เพิ่นเมื่อบางสองสามมื้อเพิ่นเมื่ออันอันลงเงินจังหัน
จ้างทำงาน
อืม
คุ้มลูกคุ้มเต้า
เอาแต่ละเทื่อแล้วจะไปรับจ้างหยังซะ
ไปสีเขาลางเถื่อก็ลางเถื่อก็ไป
อืม
เขาจ้างหยังก็ไปเฮ็ดนั่นนี่นะ
เลื่อยไม้เลื่อยตอก ให้เขา
อืม
อืม
มาผัด ซื้อเขาวกินแน่เรือซื้อมาพริกแป้งนัวก็เบิดไปนำบ่พอสิได้พี่สังนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ทุกข์ยากปากมองพ่อแม่เพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็บ่ได้ซอย
ก็แม่นแหละเนาะ
ส่วนน้อย
อืมเอ้ยน้องก็
พี่น้องก็คืออันน้องเห็นนี่แหละ
ครอบครัวเขาบ่
ครอบครัวไผครอบครัวมันไผบ่กุ้มไผหั้นนะ
อืม ไปก็ถูกคือกันบ่
ไผก็ทุกข์เออลูกหลายเพิ่นก็บ่กุ้มเฮาก็แม่น
อืม อืมอืม อืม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 
อันนี้ก็เสื้อผ้าเพิ่นมาแจกก็ขอบมุกขอบใจหลาย
อืม
หลวงหลวงลุงเพิ่นฝากมาแต่ไทยเมื่อวานนี้ คิดลายมืออยู่คันมีเครื่องก็สิเอาขึ้นมาให้ว่ะ
อืม
ๆเนาะ
อืม
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
อืมแกเบิ่งดูบ่ฮะมาเบิ่งดูฮะเกิบนี่ใส่ได้บ่ลูก
มาเด้อมาเด้อ
แกมึงโลด
มาเด้อมาหา
บ่มาเด้อมาเด้อโอ้ยอยากได้
อืม
อามาบักนะ
เครื่องใหม่เด้
อืม
ผู้น้อยนะมาขอซื้อ
อีน้อยบ่เอาบ่ลูก
อืม
ใจเด้อวัน
ขอบใจลุงลุงในแม่ลูก
ขอบใจเด้อวัน
ขอบใจลุงลุงลูกลูก
ว่าได้ไหม
อืมเขินอายพี่น้อง
ขอบใจเด้อได้เสื้อใหม่ส่งใหม่วันนี้
เขินได้เกิบใหม่พู
ได้เกิบใหม่วัน
เฮ้ย
โอ้ โธ่
อืมอายพี่น้องเอ้ย
อืม
ไอ้เลยสิได้
พากันมาพี่สังมาแต่ใส
บอกเพิ่นเลย
เหยืดเหยืดกันมา
มาแต่หน้า
โอ้ย โอ้ย
อย่าทิ้งนะ
โหนมาแหละพี่
คนนี้
คน
น้อง
บ่ให้เว้า
เดียว
สบายดีนะแม่ลูก
สบายดีลูก
สบายดีก่อนนี้
มาลูกครับมานั่งพี่
มาพี่ลูก
มาแล้วลูก
มาพี่ไว้มาเอาเบิ่งเกิดพี่ไว้
มาไว้มาเบิ่งเกิดดีลูกจะดี
นั่งลงนั่งลง
มีแต่ผู้อาย
โน่
อืม
เอานั่ง
อือน่ะ
น่า
นี่แหล้วลูกนี่
น้องเพ้นอาย
น่า
ก็ได้
น่า
อืม
สำเห็นนี่แหละนี่
นั่นแหละหกหา
ยังผู้หนึ่งหก
หกคนพี่น้อง
อันนี้หาคนผู้หนึ่งลี่อยู่ละอาย
อืมผู้หนึ่งดีอยู่ผู้
พ่อแม่พี่น้องเลย
อืมเขาก็บ่ได้ซื้อแวะซื้อขนมใหม่
ดูถูกยากถูกมองนี่แล้ว
มือหนาผู้ละ อืม แม่ลูกพก
ขอคำช่วยเหลือน้ำผีน้ำนอก
อันนี้นะผู้ที่สองอันนี้นะใช่จะผู้ที่สามนะ
นี่
ผู้ที่สามบ่เนี่ย อันนี้สี่บ่
ที่สี่
ผู้ที่สามผู้ที่สี่
ที่ห้า
โอ้ผู้ที่ห้า
โมเมนต์ผู้นั้นผู้ที่สี่ผู้นั้นผู้ที่หาผู้นี้บ่
โอ้ยผู้ที่หก
อ้าว
ผู้ที่หกเนาะลืมเลยเด้นี่
ผู้ที่หกอัน
ผู้ที่หกนี่ผู้น้อยนี่
ลืมพี่น้องลูกหลายจนลืม จน
ลูกหลายจะลืม
ไหลลืม มาเด้อมากินขนมเด้อ
มากินขนมมาลูกมา
มาไหมลูกมา
เพิ่นมากินขนมนะเพิ่นได้อนี่เพิ่นได้ขนมมาได้อนี่ได้บ่อยาก
อืม
ใส่มึงดูหาเกิบนะใส่ได้บ่ลอย
ใส่มึงลูกเกิดนี่
นี่เกิบ
อืม
นี่ป้าเกิดกระลายลี
ว้าดอกเกิดเพิ่นมา
อืม
อืม
พอดีไปแล้ว
มันใหญ่เพิ่นวะจังน่ะก็ใส่ได้
อืม
อืม
อ้าว นางแม่นขายคุณลูกลูก
แม่ลูกหกพี่น้อง
มาหา
ลูกหกคน
จนเดี่ยงบกกุ้ม
เลี้ยงบกุ้มลูกหลาย
ใส่ได้ฮะลูกเอ้ยเฮ้ยได้ได้มาเลย
อืมมา
มาใส่เกิบไว้ไว้
มาใส่เกิบมา
ข่อยสิกินขนมปลาจ้ะแล้วบ่
อืม
อ่าพอดี
อืมน่า
ใส่มันก็ใส่
โอ้งามแล้วบัดนี้ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องคุณใจดีใจกว้าง
เออ โอ้ย
มาโมทนาน้ำลูกน้ำล้านก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้หั่งมีเป็นดีให้ร่ำให้รวย
สาธุ
เนาะอีหลาย
จะใส่บ่ได้เลยมันนี่จะใส่
ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ
พอดีบ่นี่นะ
พอดีพอนี้อยู่นะ
<laughs> นี่
หากอยากรุดนิดนึง
อืมเจ้าน่ะก็ใหญ่ดอก
เนาะ
ใส่ไปถึงเรื่องนั่นใส่เบื้องนี่ลูก
เออใส่เบื้องนี่ลูก
เออไปใส่เบื้องนั้น
อืม
ของโมนั้นบ่ตัวนี้เนาะ
เด้นี่ ตัวนี้
อืมของตานั้น
อืม กำลัง
ได้เลยพอดีเลยเพิ่น
ใส่ เกือบพี่น้อง
กำลังสับสนพี่น้อง
พอดีเหาะ
กำลังใส่เกือบอืม
เอ้ย
อืมพอดีพอดี
เอามาหามา
มาเด้อลูก มาพี่มา
อืม
มาหามาใส่ไหมลูก
มามา
อาใส่ให้ในเฮ้ย
อ่ะใส่ใส่ลูก
จังหน่อยก็ใส่ได้แหละเพราะเกิดมันก็บ่ได้ใหญ่
น่าใส่ได้เบิดคนเลย
โอ้ยเพิ่นอายพี่น้องเพิ่นอายโอ้ย
ชูจิ้งก็ได้ อืมลังอายเป็นนี่
อ่ะ
อืม
อ่ะ
สำตาพี่น้องเห็นนี่แล้ว
อืมเขาวน้ำตามป้าก็บ่พอกิน รถไถก็บ่มี ยืมรถไถเขาอยู่ เอ้ยลืมยืมรถไถเสารถไถเขาเฮ็ด
โดย
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ดิ อันเฮ็ดเฮือนอันเฮือนก็อาศัยเขาบ่อยู่เฮือนเขา
โดย อยู่เพื่อนเขา
อยู่เฮือนเพิ่น
อยู่เฮือนเพิ่น
อืมเพิ่นมาแต่ก็แม่นได้บ่ได้อยู่
อืม
บ่มีบ่อนอยู่ก็มาอยู่นี้
อืม
ขาแผ่นก็อยากให้คือบ้านคือเมืองนี่แหละเนาะฮัม
อืม
อืม
อืม อยากกินนมมาจากลูกเฮ้ยอยากได้บ่
อยากได้บ่
แล้วอยากได้หยังลูกนี่นี่บ่นี่
อืม หาคนอันนี้นะหาคนพี่น้อง
อืม
อยู่วัดผู้หนึ่ง
อยู่วัดผู้หนึงขากหลวงตาเพิ่นไว้
ยืน ฝากหลวงตา
หลายคนบ่กุ้ม
พอได้ แบ่งเบาภาระพ่อแม่
เออเป็นว่าพละนี่นี่
อืม
ล่มนะลูก
ลูกไปจะเอาบ่นี่นั่น
และเฮาก็ได้เป็นแค่กระบอกเสียงให้พี่น้องเห็นเพิ่นไปบอกมาว่าเพิ่นอยากให้มาถ่ายหั้นนะอยากขอความช่วยเหลือ
ไป อย่าเฮ็ดอายเพิ่นมานั่งเลี้ยงกันนะลูก
หลายอย่างหั้นแหละ ข้าวสารกับเนี่ยข้าวสารอันนั้นข้าวสารนะ
โดย
ข้าวสาร
เ
พี่น้องข้าวสารกันดิโอ้ยตายโอ้ยอุ้ยเสียว นี่ข้าวสาร อันนี้บ่ซื้อกินนะข้าวข้าวนี่ซื้อนะ
เขา
โอ้ย อันอันนี้มันแม่นมาเลยอันอันนั้นตากไว้
มาแล้วบ่ได้นึ่ง
ไปหนึ่งเนี่ยตากไว้
ตากแห้งไว้ไว้มาที่ดีกว่า
อืมฮะพี่น้องหวดมวยก็ดิถ้วยถ้วยบ่วงขวงจ้ามก็มีเท่านี้นะนี่ หมอก็มีสองอันโอ้ย
อ่าเอา
เฮ้ยใส่แล้วบ่บาดนี้ฮะ
มาถกมวยเต้
อืม
เอาไปพอเจ้ามันใช่ไหมอืมแล้วทำนั่นกัน
เว้าก็บ่เป็น คำเว้า
อืมปาด
หัวควายป้ายเขากับบ่มีเนาะหำ
ลูกหกพี่น้อง อืม
อืมแต่ไก่ตัวหนึ่งก็ยังบ่มีในตารางเฮือน
อืม
หกไก่ก็บ่มีเป็ดก็บ่มี
อย่าอัดตาลูก
อืม
อืมได้แต่แต่ลูก
ได้แต่แต่ลูก
แต่ลูก
อื
บ่มีหย
มพี่น้องัเอ้ย
งถูกยาก
ก็คือเห็นนี่แหละพี่น้อง
คือตาเห็น
อืม
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ตัวได้อ้ำก็คือว่า
กิน
อ่า
เพิ่นบ่มีหม่องอาศัยว่าซั่นนะได้อาศัย
ว่าความจริง
บ่มีหม้องอาศัย
อยู่ อยู่ไร่อยู่นาอยู่บ้านก็อยู่เฮือนเพิ่นอาศัยอยู่นำเพิ่นบ้านเฮือนเพิ่นก็ดิ
เนาะ
อืมผู้ชายสะผู้ชายสี่หญิง
เวลาแกะก็บ่มี
ชาย
สอง
ใช่คือ
สี่หญิงสอง
อืม
เด้ผู้หญิงน่ะ
อืม
อันนี้ผู้ชาย
อืม
ใช่นี่จ้ะผู้อ้ายอยู่วัดผู้อ้ายกะ
อืม
ลูกหาคนหกคนเลี้ยงกับบุโคม
อืม อืม
ลูกหลาย
พี่ลอยมานั่งนะแม่พี่นั่งนะแม่พี่ลูก
พี่มานั่งแม่พี่ลูกมะอย่าตกมะ
อืมสิตกได้
เฮือนก็อยากได้เฮือนดีๆอยู่คือบ้านเมืองหมดแล้วยามผ่าลงฝนตกกับเปียกเปียพาลูก
อืม
อย่าเฮ็ดแนวนั้นลูก
ฮุบลงตารางบ่มีบ่อนอยู่มันล่มมาแล้วก็เออ
ยาม พายุมาลมมาบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาลงอยู่ตารางเถียงนี่แล้ว
แค่ตั้งก็จะขาดมันว่าน่ะนะ คือตาพี่
อืม
เถียงนี่ก็ส่ำเฮือนแหละผู้ขา
น้องเห็นนั่นแหละ
อืมอืม
นี่ก็ได้
อ่ะ
ฟ้าก็คือตาเห็นนี่แหละเอาไปตั้งข้าง
อืม
ยามลมมาแล้วก็ตีไป
มันบ่มีผู้ขาก็ได้
ลม
อืม
ตีไปจนว่าเนาะ
คันว่าเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนนำหมู่ก็ยืมทุนหมู่มาเฮ็ดก็ลุกก็จม
บ่ได้อีก
มีแต่หาเงินใช้หนี้เลยบ่ได้พี่สั่งผู้ขาก็บ่ว่าดอกบ่อยากเฮ็ดผู้ขาก็เฮ็ด
อืม
มันหักบ่ได้เฮ็ดแนวใดแหละเฮ็ดจนพอแห้งนี่ยอมมันบ่ได้ยืมทุนหมู่มาบัดปลูกได้แล้วขายก็บ่ได้ราคาเลย
อืม อืม รูปบ่อันมัก
ลูก
ลุบ
โม่นะ
บ่ได้หยัง
หมกโม่ผู้ขานี่
โอ้ย
ก็เลยเป็นหนี้เป็นสินผู้ขาก็
ราคามักโม่พี่น้องเอ้ย
เลยตกทุกข์ได้ยาก
ตะกี้นะคะอันปลูกมะม่วงขาย
โดย
พอขายแหละมัน
คายกับทึ่นหมู่หั้นนะ
เอาทุนเขามาปลูกมาลงทุนบ่
แม่น
โดย
เออแล้วลุบบ่บ่
เอาทุนหมู่มาเฮ็ดแล้วมันลุบ
มาแล้วก็ลุกแล้วก็หาเงิน
ลุบแล้วก็เลย
อืม
ใช้หนี้เพิ่น
หาเงินใช้หนี้หมู่เลยลงทุกข์
อืม อื
ทุกข์ได้ยาก
ม ยังยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดิ
เป็น
เป็นกับบ่หลาย
อืม
เออ
ปานใดเดี๋ยวนี้นะเบา
เป็นก็บ่หลาย
อืม
แล้ว
เออ
อืมก็สิวัง
หาสู่สู่เผื่อไผเผื่อลูก
สี่ห้าพันนี่แหละ
อืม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 
ใครแน่
ลูกหลายคน
สู้ไป
อืม
ผู้ขาก็ได้
อยากได้เฮือนอยู่อยากได้กอกและกอกอาบน้ำก็บ่มีบัดยามแล้งยาม
นั่นแหละพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่
ถ้าบ่ลงพ้นบ่ตกแล้วก็ อย่าเห็นนะฮะก็น้องอีกสิฮะ
อะอะอะ
นี่ลูกจะสิเอาหยังนี่สิ
จักเดือนแหละนี่นะ
อืมในสองเดือน
เออ
นี่นะนี่เป็น
อันนี้เนี่ยจักปีซะผู้ใหญ่
ผู้นี้นี่สิบสองปีผู้นี้
เอ อ ผู้สิบสอง
เลยผู้นั้นนั้นได้สิบสามสามสิเข้าสิบสี่แล้วแหละ
ผู้ใหญ่นะ
บวชนั่นโดย
อืม
ผู้ใหญ่นะ นั่นแหละ
ผู้ใหญ่ผู้ที่สองอ่ะ
อืม
ที่สามผู้นี้
อืม
ที่สี่ไม่ผู้นี้
ที่สามนั่นจักปี
ผู้นี้มันได้หาหกแล้ว
หกปี
หก
ผู้นี้ได้
เจ็ดปี
ปี
ผู้นี้เออแขวหลอนแล้ว
แล้วแขวหล่อนเลยได้
อืม
เจ็ดปี
โอ้ยจังหายยังก็ลูกนี่นี่นี่น้ำลายแล้วน้ำลายแล้ว
อยากกินนมบ่จ๊ะ
น้ำลายแล้วน้ำลายแล้ว
อืม
นี่จะจะเอายังนี่
ๆไล่เลี่ยกันเนาะลูกกันดิ
โดย
นี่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 
อืม โอเค
บาปีน้องห่วง
อืม
ชมพี่น้องพวม
โอเค อืม
นั่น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 
สุเขาลูกสุเขาสุเขาสีเป็น
เอากา
คันอยู่ย่ำแรกย่ำพ้นกะหาน้ำใส่บ่มี
อืมอืมอืม
อาศัยกอกเพิ่น
อืม
ได้ไปหาอาบมา
อืม
ตักทั้งกินทั้งใส่
อืมอืมอืม
หามาลางเถื่อก็บ่พอใส่
ถ่ายนี่ก็อยู่หน้ากุบกติอะเด้อพี่น้อง
อืม
ร้านตะวันอันนี้เนาะอีลอยเนาะ
อืมกินนมบ่จ๊ะ
นี่ นี่นี่จะจะเอาอย่าง
โอเคพี่น้องเดี๋ยวแต่พี่น้องพิจารณาเนาะพี่น้องเพิ่นก็หายแล้วพู
โดย
เสียดำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง
โดย
ถ้าผู้ใดใจบุญก็ยินดีนะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
โดย
สบายดีไหมลูก
เออสบายด
สบายีดีนี่แม่มาหามนบมือลูกนบมือนบมือเพชรนบมือมันขอขอบมุกขอบใจละลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยนำหามเนาะเด้อสาธุ
นบแม่ลูก นบนบนบ ขอบมกขอบใจเด้ อ เออ